ค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้ป้าหลาก็มากวาดขยะอีกเหมือนเดิมนะคะ กวาดขยะอีกเช่นเคยช่วยวัดเหมือนเดิม ค่ะที่เห็นอยู่นี้คือวัดคลองสำราญนะคะเพื่อนๆวัดคลองสำราญ เป็นพระอุโบสถนะคะ เมื่อวานก็มากวาดไปครั้งหนึ่งค่ะพอดี ตรงนี้เป็นต้นหูกวางนะคะ ต้นหูกวางตรงนี้เพราะว่าจะร่วงเรื่อยเลยนะคะเพื่อนๆร่วงเรื่อยเลยก็เลย มากวาดนะคะ เขาบอกว่าคนเราทำความดีนะคะ ทำความดีทุกที่ทุกเวลานะคะ โดยเฉพาะถ้าเราทำกับ สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเพื่อนๆ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวัน แม่แห่งชาติด้วยนะคะเราก็มาทำความดีกันนะคะเพื่อนๆทำก่อนล่วงหน้าแล้ว1วันแล้วนะคะวันนี้ก็ ทำอีกนะคะวันนี้ก็มากวาดขยะอีก ครั้งนะคะ สาวหลานะคะสาวหลา เรียกว่าสาวหลาหรือแม่หลาของเรานะคะเพื่อนๆ ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะทำทุกวัน ทำทุกวันทำเกี่ยวกับวัดกับวาดูแลวัดวานะคะเพื่อนๆก็ได้บุญกุศลนะคะ บางครั้งการทำงานนะคะ เหมือนกับคนเราบางครั้งนะคะ ก็เหมือนกับการปิดทองหลังพระนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเชื่อเถอะถึงแม้ว่าทำงานไม่มีใครเห็นนะคะ เทวดาฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในวัดแห่งนี้นะคะ ก็คงจะเห็นว่าพวกเรามาทำอะไรนะคะ พวกเรามาทำอะไรมาช่วยเหลือ มาทำความสะอาดวัดวานะคะ ทำดีทำความดี คนไม่เห็นนะคะ คนไม่เห็นเทวดาฟ้าดินก็เห็นนะคะ เขาบอกนะคะ เห็นไหมคะ ต้นหูกวางต้องกวาดทุกวันเลยเพื่อนๆ กวาดทุกวันเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจด้วยดีนะคะ เพื่อนๆ
ทำให้สถานที่วัดสะอาดสะอ้านดี
ขอให้วัดสะอาดนะคะ เป้าหมายคืออยากให้วัดสะอาด ใครมาเห็นใครก็ชื่นใจนะคะ แต่ถ้าวัดไหนเราไปดูแล้วไม่สะอาดเขาก็จะตำหนิ ตำหนิได้นะคะ ตำหนิลูกบ้าน ตำหนิคณะศรัทธา ตำหนิเจ้าอาวาสนะคะ แต่ตอนนี้พวกเราก็พยายามทำให้สะอาด เท่าที่กำลังของเรามีนะคะ เพื่อนๆ เท่าที่กำลังของเรามี บางครั้งถ้างานใหญ่เกิน งานที่มันหนักเกินเราก็ไม่ไหวนะคะ เราเป็นผู้หญิงก็คงทำได้แต่เก็บกวาดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ